สวัสดีค่ะ วันนี้นัทจะพูดเรื่อง timbre fiscal หรืออากรสแตมป์นั่นเองค่ะ เราจะต้องใช้ timbre fiscal นี้ เมื่อเวลาเราขอต่อพาสปอร์ตหรือว่าทำธุรกรรมทางด้านเอกสารอะไรต่างๆกับทางราชการนะคะ ก็อย่างเช่นต่อ carte de séjour ขอสัญชาติอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ อากรสแตมป์เนี้ยก็จะเหมือนก็คือจะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะเหมือนสแตมป์อะค่ะ แต่ว่าตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า นะคะมกราคมปีที่แล้วเนี่ย ทางฝรั่งเศสเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะคะไม่มีอากรสแตมป์ที่เป็นกระดาษเหมือนเหมือนอากรสแตมป์สมัยก่อนนะคะไม่มีแล้ว แต่ว่าจะเป็นอากรสแตมป์แบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเรียกว่า timbre fiscal électronique การซื้อ timbre fiscal électronique เนี่ยซื้อได้สองแบบนะคะก็คือเราจะซื้อเองทางออนไลน์ก็ได้ก็คือมีสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นะคะเราก็สามารถซื้อได้โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์อากรสแตมป์ของทางราชการฝรั่งเศสค่ะ ในวันนี้นัทจะไม่ได้อธิบายวิธีการซื้อนะคะไม่ได้อธิบายวิธีการซื้อแบบออนไลน์ แต่ว่าไว้เป็นคราวหลังนะคะ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งเนี่ยนอกจากซื้อเอง ผ่านทาง ordinateur ผ่านทางคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนพวกนี้ก็คือไปซื้อที่ร้าน tabac เขาออกอากรสแตมป์ให้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นกระดาษนะคะดังดังดังในรูปนี้นะคะ ก็จะมีหมายเลขอากรสแตมป์ มีหมายเลข transaction หมายเลขธุรกรรมนะคะ แล้วก็กำหนดวันที่ซื้อวันหมดอายุนะคะซึ่งวันหมดอายุเนี่ย ก็คือจะเป็นหกเดือนถัดจากวันที่เราซื้อนะคะ แล้วก็เขาจะกำหนดเขาจะบอกวันที่เราสามารถขอเงินคืนได้ด้วยนะคะ ซึ่ง สามารถขอเงินคืนได้หลังจากวันซื้อเนี่ยสามวันเป็นต้นไปจนถึงสิบสองเดือนนะคะนั่นก็คือว่าซื้อไปแล้วหลังจากสามวันไปแล้วเนี่ยเราค่อยขอคืนได้หากเราซื้อเราไม่ได้ใช้หรือว่าซื้อซื้อผิดนะคะ เมื่อเราไม่ได้ใช้อากรสแตมป์นั้นหรือว่าผ่านไปหกเดือนอากรสแตมป์หมดอายุเราจะมีวิธีการขอเงินคืนอย่างไรนะคะวันนี้น่าจะอธิบายให้ฟังนะคะดังนี้ค่ะ เริ่มจากเราไปที่เว็บไซต์ timbre ของฝรั่งเศสก่อนนะคะ นัดใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะของคำอธิบายวิดีโอนี้ค่ะ พอเข้าไปแล้วหน้าตาเพจก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะมีทั้ง Acheter un timbre électronique นะคะเนี่ยค่ะคือซื้ออากรทาง ordinateur ทางคอมพิวเตอร์ที่นัดได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ ที่สองก็คือ demander le remboursement ก็คือขอเงินคืนนะคะ ให้เราเลือกอันที่สองค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นข้อความถามว่าเราต้องการขอเงินคืนค่าสแตมป์ใช่ไหม ก็กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะมาที่หน้าต่อมานะคะ เขาก็ถามในเรื่องของการเงินการขอเงินคืนเนี่ยเราเป็นใครนะคะ เราก็เลือกกดเลือก usager แล้วก็กดเลือกปุ่มสีเขียวนะคะ Poursuivre แล้วเขาก็จะถามค่ะว่า เราซื้อแตมเนี้ยซื้ออากรสแตมนี้ที่ไหน ซื้อออนไลน์หรือว่าซื้อที่ร้านนะคะ ที่เป็น professional ขายขายอากรสแตมให้เรา กรณีนี้นัดซื้อที่ร้านนะคะ ที่เขาถามอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราซื้อออนไลน์เนี่ยซื้อเองวิธีการคืนเงินเนี่ยก็จะต่างกัน แต่ถ้าเราซื้อที่ที่ร้านเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่ง การซื้อออนไลน์เนี่ยถ้าการคืนเงินเนี่ยก็จะคืนคืนเงินง่ายกว่า เพราะว่าเขาจะ เอาเงินเนี่ยนะคะเข้าบัตรเครดิต carte bleue ที่เราซื้อนะคะ โดยตรงเลยนะคะ คราวนี้อ่ะนัดซื้อที่ร้านนัดก็เลือกอันที่สองนะคะ ซื้อที่ร้านแล้วก็กด ต่อไปนะคะ ก็จะเจอหน้าจอนี้นะคะ โดยที่เขาจะเขียนว่าเอกสารที่ต้องใช้นี่ก็คือ R I B ก็คือข้อมูลทางบัญชีของแบงก์เรา แล้วก็ pièce d'identité ก็คือสำเนาหน้า carte de séjour หรือ ไอ ดี card ของคนฝรั่งเศสนะคะ ที่เป็นคนขอเงินคืน แล้วก็การคืนเงินเนี่ย ไม่สามารถคืนที่เลขบัญชีแบงก์รีเวียได้นะคะ ก็คือต้องเป็นเลขแบงก์ปกติทั่วไปค่ะ เราก็กดโอเคเลยนะคะ จากนั้นเขาจะถาม หมายเลขอากรสแตมป์ยอดเงิน แล้วก็ หมายเลขธุรกรรมนะคะ ก็กรอกข้อมูลเข้าไปตามนี้ค่ะ หมายเลขอากรสแตมป์ ยอดเงิน แล้วก็เลขธุรกรรม หากว่าเรา มีอากรสแตมป์ที่ต้องการขอเงินคืนมากกว่าหนึ่งนะคะ มากกว่าหนึ่งอากรสแตมป์ให้เรากด ajouter un timbre แต่ถ้าเรามีแค่อันเดียว เราก็กดไปที่ poursuivre นะคะ ก็คือ next นั่นแหละค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ next
จากนั้นมาที่หน้านี้ให้เราแนบ R I B ข้อมูลทางธนาคาร และแนบสำเนา carte de séjour หรือ carte d'identité ค่ะ
กดไปที่หน้าถัดไปค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เรากรอกข้อมูลของเรา ก็คือชื่อที่อยู่ หมายเลขรหัสไปรษณีย์ หมายเลขโทรศัพท์ email address confirm email address แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแบงค์ค่ะ ใส่หมายเลขแบงค์นะคะ แล้วก็ชื่อของชื่อของเจ้าของบัญชีค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะ ก็กดล่างสุด สีเขียวขวามือค่ะ แล้วก็ได้หน้าจอมาแบบนี้นะคะ เขาก็ให้เราเช็คนะคะว่าชื่อนามสกุลอะไรที่อยู่อะไรถูกต้องไหม หมายเลข reference ตามนี้จำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็ให้เรากด confirm นะคะ จากนั้น ก็ต้องใส่หมายเลขโค้ดที่เห็นด้านบนนะคะ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าจอหน้าจอสุดท้ายมานะคะ โดยที่เขาจะเป็นหน้าจอที่เขียนสรุปนะคะว่าเราเนี่ยยื่นคำขอขอเงินคืนในการซื้ออากรสแตมป์โดยมีข้อมูลดังนี้ หมายเลขอากรสแตมป์ยอดเงิน แล้วก็ชื่อของเรานะคะ ชื่อของคนที่ซื้อคือคนที่ขอค่าอากรสแตมป์คืน แล้วก็หมายเลขโดเซียนะคะ
จากนั้นไปเช็คที่อีเมลของเรานะคะ ก็จะมีเมลเข้ามา บอกว่าเราชื่ออะไรขอเงินคืนจำนวนเท่าไหร่ หมายเลข transaction หมายเลขธุรกรรมที่ทำคืออะไรนะคะ ตามนี้ค่ะ
นัดหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็หากท่านใดชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามให้กับนัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ